วันนี้ทำสีผมใหม่มาสวยไหม สีผมใหม่ แล้วเดี๋ยวเรากำลังมารับคุณครูนก ไปเวียนเทียนกัน เดี๋ยววันนี้เราจะไปเวียนเทียนกลางน้ำกันนะคะ ใครที่ไม่เคยเห็นการเวียนเทียนกลางน้ำของจังหวัดพะเยา เดี๋ยวเราจะพาคุณไปดูกัน โหโหโห นี่โดยมีเพื่อนๆไปกัน
ทหารคนนี้จะได้นะ
ไปดูอีกกวานกันดีกว่า น้ำกวานทำอะไรวะ ทำอะไรวะทำอะไรวะ ดื้อมากเลย เดี๋ยวขอไปปราบประยศหมาก่อนนะ